สวัสดีครับผมน้องๆที่น่ารักทุกท่านนะครับผมหรือพี่ๆทุกๆคนนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำและสอนวิธีการเล่น Thorn นะครับเห็นเห็นรูปปกกันแล้วแหละอืมคงไม่พูดพร่ำทำเพลงก็คือ Thorn นะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำแล้วก็อธิบายแล้วก็แบบสอนสำหรับคนที่แบบมือใหม่หรือว่าฝึกอยู่ยังมือไม่ไวยังเล่นไม่เยอะนะครับผมก็เพื่อเป็นแนวทางและแบบแนะนำให้เขาแบบเข้าใจตัวละครนี้มากขึ้นแล้วก็แบบวิธีการเล่นได้ดีขึ้นนะครับผมจะได้ไม่แบบสับสนงงเนาะก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องกระสุนแล้วก็ไอเทมแล้วก็การเล่นเลยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูเรื่องกระสุนก่อนแล้วกันนะครับที่ผมจะแนะนำสำหรับคนที่แบบกำลังฝึกกำลังหัดนะครับผมก็มาเรามาอยู่ในโหมดฝึกซ้อมแล้วกันนะครับอันนี้นะก็แนะนำเรื่องกระสุนก่อนแล้วกันนะครับสำหรับมือใหม่เนาะที่แบบยังแบบไม่ได้เล่นจนเก่งเล่นชำนาญอะไรประมาณนี้ครับผมผมแนะนำนะครับสำหรับคนมือใหม่นะครับผมให้ใส่กระสุนสีเหลืองแล้วก็ม่วงม่วงนะครับผมอันนี้คือเป็นเป็นสีที่มาตรฐานที่สุดแล้วครับแล้วคือแบบมันใช้ได้เกือบทุกสถานการณ์นะครับผมจริงๆแล้วถ้าแบบเรายังไม่ได้แบบมือมือไวแบบเล่นจนช่ำกระสุนสีฟ้ายังไม่แนะนำให้แบบไปไปใช้นะรอฝึกเลื่อนนิ้วไปก่อนนะเนี่ยก็ฝึกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เนี่ย อ่าอันนี้คือแบบ ในกรณีเราเล่นมาสักสิบยี่สิบเกมแล้วนะมันถึงจะชำนาญในการเปลี่ยนกระสุนนะครับแล้วเราจะเข้าใจอ่ะแล้วเดี๋ยวผมจะมาแนะนำเรื่องแบบกระสุนไหนใช้สถานการณ์ไหนนะครับมาอ่าก็กระสุนเหลืองม่วงๆอันนี้ใช้ได้เกือบทุกสถานการณ์เลยนะครับผมทั้งเกมเลยก็ได้นะจริงๆถ้าเราไม่ติดเรื่องแบบการเคลียร์ creep ช้ากว่าใส่กระสุนฟ้านิดหน่อยนะครับถ้าเราไม่ติดนะก็ใช้เหลืองม่วงๆได้เลยครับผมอ่ะเหลืองม่วงๆก็คือจะ dash ไปแล้วก็ยิงตึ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 ง อ่ะมันจะติด slow ด้วยครับจริงๆเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน get ไหมที่ผมแนะนำให้ใช้เหลืองม่วงๆเพราะอะไรหรอเพราะว่าเพราะว่าเหลืองม่วงๆมันดีตรงที่ว่ามันใช้แล้วเปลี่ยนกระสุนไปสีอื่นได้ง่ายในกรณีที่เราฝึกแล้วไประดับหนึ่งแล้วนะอ่ะถ้าเราใส่เหลืองม่วงๆก่อนนะเราเปลี่ยนเป็นสีไหนอยากได้สีฟ้าเรากดแค่ทีเดียวครับมันเป็นสีฟ้าให้เลย เพราะว่ายังไงเราก็ต้องยืนพื้นด้วยกระสุนสีม่วงโอกาสที่เราจะไปใช้แบบสองเหลืองหนึ่งฟ้ามันเป็นไปได้ยากครับมันไม่ค่อยคุ้มครับเพราะ damage มันจะน้อยนะครับหรือแบบสามฟ้าก็สามฟ้าก็ไม่ค่อยดีในกรณีที่แบบเขาไม่ได้ยืนกันเป็นกลุ่มหรือมาพร้อม creep มันจะไม่แรงนะครับผมก็ยังไงก็ต้องเป็นแบบยืนพื้นด้วยกระสุนสีม่วงนะครับแบบนี้อ่ะพอน้องๆแบบคนไหนแบบเฮ้ยรู้สึกว่าช็อตนี้แหละเชี่ยกู dash ไปยิงแม่งสามฟ้าใส่ฟ้าไปสักสองเม็ดนะเราเลื่อนปุ๊บสองทีพอครับเราได้เป็นฟ้าฟ้าม่วงอ่าแต่ถ้าเราไปใส่เหลืองแบบนี้ เราจะต้องกดหนึ่ง สอง สามเพื่อที่จะให้มันเป็นฟ้าฟ้าม่วงอ่าอันนี้คือพอเข้าใจไหมผมอยากให้เอาง่ายๆเลยอยากเอากระสุนสีไหนออกเอามันไว้สีแรก ช่องแรก แค่นั้นแหละครับ get ไหมโอเคก็แค่นี้นะสำหรับการแบบ trick เล็กๆน้อยๆนะสำหรับบางคนก็อาจจะรู้เยอะแล้วหรือว่าแบบบางคนอาจจะมือไวไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้อันนี้ผมแนะนำสำหรับคนที่มือใหม่อ่ามา อันนี้ step นี้กระสุนสีเหลืองม่วงๆคือใช้ได้เกือบทั้งเกมนะครับผมได้ทุกสถานการณ์นะครับแล้วก็มาพูดถึงสีเหลืองสามเหลืองมันดียังไงสามเหลืองมันดีต่อเมื่อแบบเราต้องการทำ ซี ซี ให้เพื่อนในตอนแบบไล่ฆ่าแล้วแบบแวะยิงให้เพื่อนทีนึงอะไรเงี้ยแล้วไปอะไรเงี้ยเราเปลี่ยนเป็นสามเหลืองให้ได้แล้วก็สามารถขัดซุปตกเครื่องได้แน่นอนครับสามเหลืองนะครับผมยิ่งมีเลสด้วยนะคือยังไงซุปก็ไม่ได้บินครับผมถ้ามันไม่กด Purify นะสามเหลืองมีไว้ใช้ในกรณีแบบพวกนี้ครับแบบพวกอยากทำ ซี ซี ให้เพื่อนมากๆแบบเซตจังหวะให้เพื่อนจริงๆอะไรเงี้ยสามฟ้า สามฟ้าดียังไงเหรอสามฟ้าผมแนะนำว่าดีตอนขึ้นบ้านกับกันบ้านสามฟ้าคือดีมากๆในกรณีที่เขาแบบผมมาใช่ไหมพอแบบช็อตขึ้นบ้านเขาอะเขาก็ต้องวิ่งมาพร้อม creep อยู่แล้วนะครับแล้วคือถ้าทอนใช้สามฟ้ามันยิงกระจายตาม damage ผู้คนที่มันอยู่ตรงนั้นถ้ายิ่งคนเยอะก็ยิ่งแรงยิ่งคูณเข้าไปอีกนะครับผมแต่ต้อง dash ยิงนะต้อง dash ยิงมันถึงจะเป็น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้นะครับแบบเนี้ยต้อง dash ยิงนะครับผมสองนัดสามนัดพอตายหมดถ้าของถึงตอน late game นะก็เดี๋ยวในเกมมีให้เห็นนะครับอ่าสามฟ้าประมาณนี้นะแต่อย่าพยายามใช้สามฟ้าทั้งเกมนะครับสามฟ้าทั้งเกมมันไม่ค่อยดีครับมันไม่แรงนะครับมันดีแค่ตอนเคลียร์ creep แต่จริงๆแล้วเคลียร์ creep อะผมมองว่าสามฟ้าก็ไม่ได้เคลียร์ไวอะไรขนาดนั้นนะช่วงต้นเกมอะก็ได้ดีระดับหนึ่งอาจจะแบบได้ตอดได้เก็บพลังแฝงสามฟ้ามันได้ตอดแบบตอด creep แล้วไปโดนคนแล้วมันจะเก็บพลังแฝงให้นะครับผมก็ดีตรงนี้ในการที่แบบเราจะมีระยะค่อนข้างที่จะไกลก็ประมาณนี้นะแต่ถ้าเล่นทั้งเกมก็สามม่วงหนึ่งเหลืองสองม่วงก็อย่างนี้ก็ได้ครับผมก็เดี๋ยวเราไปพูดถึงเรื่องไอเทมกันต่อแล้วก็ไปดูกันในเกมต่อแล้วกันนะจะแบบฉบับไวๆให้เลยนะครับไปมาครับเราไปพูดถึงเรื่องไอเทมกันเลยละกันนะครับผมสำหรับไอเทมทอนนะครับก็จะเซตนี้เลยนะแต่ผมแนะนำให้ออกรองเท้าชิ้นแรกนะครับอ่าประมาณนี้นะสำหรับไอเทมทอนนะครับผมก็จะเป็นรองเท้าลด cooldown นะเพราะว่าลด cooldown มันค่อนข้างดีกว่ารองเท้าตีไวนะครับผมเพราะว่าทอนมันต้นเกม base damage มันมันมันน้อยอ่ะต้นเกมอ่ะมันไม่ได้แบบทำ damage ได้ไวด้วยผมมองว่ารองเท้าตีไวไป damage ก็ไม่ได้เพียงพอที่จะแบบฆ่าเขาได้อะผมแนะนำให้รองเท้าลด cooldown ดีกว่าครับเพราะว่า passive ของทอนคือหนึ่ง cooldown เท่ากับสี่ damage สมมุติเราได้อันนี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นสิบ damage ครับผมก็คือเราออกรองเท้าลด cooldown ได้ปั๊บ damage เราจะเพิ่มขึ้นมาอีกหกสิบก็คือเยอะมากๆนะผมมองว่ามันคุ้มกว่ารองเท้าตีไวนะครับผมก็หรือใครอยากออกรองเท้าตีไวก็ได้นะครับผมแล้วแต่คนชอบนะบางคนชอบ attack speed นะแต่ส่วนตัวผมผมแนะนำให้ออกรองเท้าลด cooldown นะครับเพราะว่ามันได้ damage เยอะกว่าในช่วงต้นเกมแล้วต่อมาก็เป็นคิเลยครับเซตไอเทม basic หลักๆของ carry เลยครับก็ตามนี้เลยครับผมคิ Slick Sting Oni Arm แล้วก็มูรามาสะนะครับแล้วก็ดาบแดงนะครับผมเกมไหนมันเป็นเกมที่เรารู้สึกว่ามัน snowball หรือว่าเราทำทำเกมได้ค่อนข้างไวได้ค่าได้เงินไวนะครับผมแนะนำให้ออก Oni Arm ก่อนก็ดีนะครับผมมันได้ลด cooldown เพิ่มแล้วก็ได้ความเร็วโจมตีแล้วก็มาออกเป็นมูรามาสะชิ้นห้าแทนนะครับแต่เกมไหนมันรู้สึกว่าเกมมันทรงเรายิงไม่ค่อยเข้าเลยเว้ยเราก็จะล่นมาออกไวขึ้นครับมาออกประมาณนี้นะ Oni Arm ไว้ชิ้นสุดท้ายหรือบางเกมก็อาจจะไม่ต้องออกนะครับออกเป็นเกาะเกิดก็ได้ครับผม Oni Arm นะบางเกมก็ไม่ต้องออกก็ได้นะครับนี่ถ้าเอาตามหลักจริงๆนะครับตามหลักที่คนเขาเล่นกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับเซต basic เลยครับผมเซตนี้เลย แล้วถ้าเป็น Thorn ป่า Thorn ป่าก็ set item นี้ได้เลยครับผม ของป่า Firestorm Bow นะครับผม แล้วก็รองเท้าลด cooldown คิใหญ่ Slick Sting มุรามาสะ แล้วก็ดาบแดงครับผม หรือจะเอาเป็นตายเกิดแทนดาบแดงก็ได้ หรือถ้าใครรู้สึกว่าตายเกิดเป็นดาบแดงก็ได้นะครับ หรือถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองแบบเอะไม่ตายหรอกก็ออกแรงล้วนไปเลยครับผม ใครรู้สึกว่าเพื่อนกันได้ดี แบบเออเรา position ดีไม่แบบต้องวิ่งต้องอะไรอย่างนี้ เราก็ขายรองเท้าทิ้งแล้วไปซื้อดาบแดงแทนรองเท้าอ่าแล้วก็ที่ผมแนะนำให้ออกเป็นอันนี้นะครับ เพราะว่ามันจะได้ attack speed นะครับผมมันก็มันมัน weight กันได้ครับผมสำหรับใครชอบ Soul Reaver ก็ไปออกได้ แล้วก็ไปออกเป็นรองเท้าตีไวแทนรองเท้าลด cooldown อ่าประมาณนี้ถ้าใครอยาก weight กันอยากได้แบบ Soul Reaver มันลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะพี่ทำไมไม่ออก Soul Reaver ล่ะอ่ะผมผมออกเป็นธนูแทนเพื่อเอา attack speed ครับ แล้วก็ดูดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์คุ้มกว่าไหมอ่า แล้วเอาไอการลด cooldown ตรงนั้นอะมาออกเป็นรองเท้าลด cooldown แทน อย่างนี้ก็ก็มองว่าคุ้มกว่าถูกไหมครับผมลองเอาไปแบบปรับใช้กันดูแล้วกันนะครับ ไม่ได้แบบแนะนำให้ออกตามแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อันไหนดีก็ใช้อันนั้นครับผม อันไหนรู้สึกว่าใช้แล้วแบบเราเล่นเก่งก็ใช้อันนั้นไปเลยครับ ประมาณนี้ ต่อมาก็เรื่อง rune นะครับผม rune ผมแนะนำให้ใส่เป็นความเสียหาย สามสิบหก นะครับ แล้วก็สปิริตสิบ Dragon Claw สิบ นะครับ ตามนี้เลยนะ Rampage สิบ เม็ด สปิริตสิบ เม็ด Dragon Claw สิบ เม็ดใส่ตามนี้ไปเลยนะครับผม เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ over มากๆนะครับสำหรับ damage มันตอนแบบ late ช่วงกลางเกมปุ๊บพอเราได้คีปั๊บนะ ก็คือ over จัดๆนะครับผม เพราะว่าเกมเนี้ยเกมเนี้ยมันไม่มี item กันความเสียหายคี damage ครับผม อ่ะเราใส่ความเสียหายคีไป สามสิบหก ถูกไหมนี่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ไปบวกกับคีใหญ่ที่เราออกคีทองอีกเท่าไหร่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็น เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ครับผม สมมุติเราคีพันหนึ่งบวกไปอีก เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ก็เท่าไหร่ถ้าเกมมันคิดแบบนี้นะครับ ถ้าเกมมันคิดตามนี้นะ มันก็ลองลองไปคูณดู ลองไปบวกกันดูนะคีพันหนึ่งแล้วก็ความเสียหายคีบวกไปอีก เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ก็เป็นเท่าไหร่พันเจ็ดร้อยป่ะพันเจ็ดหรือเจ็ดสิบหก เจ็ดร้อยบวกเจ็ด เจ็ดร้อยหกสิบหรือเจ็ดสิบหกวะเออนั่นแหละลองไปคิดกันเองผมน่าน่าจะมันก็คือมันแรงแรงกว่ามากๆอะครับเพราะว่า carry ตัวนี้มันเป็น carry late game กลางเกมนะครับยังไงมันก็คือยังไงมันก็แบบไปถึงอะยังไงเพื่อนๆก็ต้องรอมึงมีของถึงอะถึงจะออกมาเล่นได้เพราะว่ามันเป็น carry late game อืมก็ใส่แบบนี้ก็ถือว่าแรงจัดแรงจัด พลังแฝงทอนก็จะมีอยู่สองแบบนะครับผมก็ตามนี้นะครับไปแบบรวดเร็วเลยแล้วกันนะครับผมนี่ Recovery Plus Gunslinger แล้วก็ อาคามิอาเชมี่อ่าเพราะว่าทอนอ่ะผมมองว่าถึงพลังแฝงเงินมัน nerf ไปก็จริงอ่ะแต่ผมรู้สึกว่าทอนมันไม่มีพลังแฝงไหนที่คุ้มเท่าพลังแฝงเงินเลยนะครับผมจะมีอีกอันนึงก็คือตายเกิดครับผมอ่าข้างล่างก็เป็นสีแดงสองแดงนะครับผมผมใช้สองแดงนะและอีกอันนึงก็คือเซตนี้ครับสำหรับที่ผมบอกไปเห็นไหมก็คือตายเกิดนะผมมองว่าพลังแฝงเงินกับพลังแฝงตายเกิดเหมาะสมกับทอนที่สุดแล้วนะแล้วแต่คนนะครับส่วนตัวผมมองแบบนี้นะครับก็ถ้าใครแบบถนัดอย่างอื่นก็ใช้ได้ครับไม่ว่ากันนะครับผมก็เป็นความชื่นชอบส่วนตัวละกันโอเคนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเจอกันในเกมลุย มาครับผมดูตัวละครของเพื่อนเราเกมนี้นะครับ support ทั้งนั้นน้องๆดูดิครับมีแต่ sup แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอดูความโหดของฮีโร่ตัวนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็เอามาเป็นทอนป่านะครับเกมนี้นะเกมนี้เอาเป็นทอนป่านะครับก็ข้อแนะนำของทอนนะผมแนะนำให้เริ่ม blue ดีกว่านะครับเพราะว่า blue มันค่อนข้างจะสำคัญถ้าเรายิ่งได้ blue มันก็ยิ่งฟาร์มไวนะครับผมดีกว่า red นะสำหรับทอนนะอันนี้มังกรเล็กเกมนี้ผมมองว่าเราค่อนข้างสู้ยากครับผมเลยเลือกที่จะแบบไปจบล่างแล้วก็ปล่อยไปฟาร์มตาม timing ที่ผมสามารถฟาร์มได้นะครับผมผมจะฟาร์มตาม timing ตัวเองเลยนะครับถ้าเป็น carry ป่าแบบนี้นะครับผมอย่าพยายามแบบไปโฟกัส object มากถ้ามันแบบประเมินฮีโร่ของเราดูนะครับว่ามันสามารถต่อกรเนี่ยเขาไหวไหมอ่าในการเก็บ object นะอันนี้นะก็ฟาร์มไปก่อนครับอันนี้ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆรอของมีของมีแค่ของป่ากับรองเท้าลูก cooldown แล้วก็คินะสามารถทำเกมได้แล้วครับ แต่จริงๆแล้วมีแค่ของป่ากับรองเท้าลูก cooldown ก็สามารถทำเกมได้แล้วนะแต่ผมแบบ กลัวดูมันจะดูเวอร์ไปก็เลยบอกเอาคีมันด้วยแล้วกัน <laughs> เนี่ยอย่างเงี้ยเราคือตัวเรามันเป็น sup หมดเลยอะเพื่อนเลือกมาอย่างเงี้ยเราก็ต้องทำใจแล้วเราก็ต้องให้เพื่อนมาช่วยเรานะครับอันนี้ผมก็แวะเนี่ยเห็นไหมผมใช้เหลืองม่วงๆเห็นไหมเนี่ยผมก็เปิดเป็นเหลือง เห็นไหมพอรู้สึกว่ามันจะหนีละผมจะเปลี่ยนกระสุนมาเป็นสีเหลืองอีกสีหนึ่งเพื่อที่ให้มันเดินช้าขึ้นกว่าเดิมนะครับผมอ่านี้เราก็ได้ Objective เฉยเลยนะเพราะว่าเขาแตกนะครับผมเราก็จัดไปซะอืมอย่างนี้เปรมนะครับผมได้มังกรมาฟาร์มไวขึ้นกว่าเดิมอีกโอ้โหอ่าแต่ถ้าในเกมนะครับตอนฟาร์มนะครับผมแนะนำให้ใช้เป็นม่วงอย่างเดียวนะครับตอนพวกฟาร์ม creep แต่ถ้าจะให้แนะนำใช้แค่สองม่วงพอนะครับถ้าเป็นทอนป่าอย่าใช้สามนะครับเพราะว่าสองมันจะแบบ cooldown มันจะวนกลับมาให้เรา dash ได้อีกพอดีนะครับผมถ้าใช้สองม่วงฟาร์มนะลืมบอกไปตอนตั้งแต่ช่วงฟาร์มตั้งแต่หลุมแรกเลยนี่ก็ไม่เป็นไรครับผมเราฟาร์มตาม timing เราไปอย่างเดียวครับอย่าไปสนใจครับเอาแค่เรารวยเราก็แบกได้แล้วครับฮีโร่ตัวนี้นะเรารวยคือยังไงมันแบกได้จริงๆครับผม นี่ผมหน้าแตกนะครับอืมแตกอยู่แล้ว จริงๆผมน่าจะปล่อยแล้วก็ไปกัน creep ล่างไปเอาเงิน creep ล่างแทนนะครับช็อตเนี้ยอ่าในกรณีฮีโร่แบบนี้นะครับประเภทนี้นะครับเราก็ประเมินไว้ได้เลยครับว่ายังไงต้นเกมเราก็สู้เขาไม่ได้นะครับเพราะว่าแบบเราไม่มี damage เลยอะมีแต่ sup มีแต่แบบ ถึกๆมีแต่อะไรอย่างนั้นอะเรามีแค่เราคนเดียวแล้วตอนเนี้ยผมก็รู้ว่า damage ผมไม่สามารถพอที่จะแบบไปฆ่าเขาได้ขนาดนั้นแบบปิด damage ได้ไวอะผมก็เลยแบบบอกเพื่อนว่าไม่ต้องเล่นนี่เราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆอย่างเดียวนะครับผม เห็นไหมผมเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยผมอยากใช้สามฟ้าดูดูดูเห็นไหมดูเมื่อกี้มันเจ็บไหมแล้วเคลียร์ creep ไวด้วยช็อตประมาณเนี้ยครับที่ผมจะแนะนำให้ใช้สามฟ้าคือช็อตแบบ creep จะเข้ามาชนแล้วคนจะเดินมาพร้อม creep ใช่ไหมนั่นแหละเราค่อยใช้ dash สามฟ้ายิงครับอันนั้นจะคุ้มมากๆมีกรณีคือเขาตีบ้านเรากับเราไปขึ้นบ้านเขาสามารถใช้สามฟ้าและคุ้มนะครับอีกกรณีหนึ่งก็คือใช้ในเลนครับ นี่อันนี้ผมก็ไล่ยิงไปเลยครับบัมแตก ชิวๆสไตล์นิวยอร์กอืมเป็นไงคือถ้าทอนเงินเท่าอ่ะมันก็ค่อนข้างเก่งครับ เพราะว่าตัวละครมันค่อนข้างที่จะอ่อนในการฟาร์มมากๆครับตัวเนี้ยถ้ามันสามารถฟาร์มแล้วไปเทียบเท่าเขาได้คือมันจะแบบ เหมือนแบบไปอีก tier หนึ่งอะเวอร์ไปปะเวอร์ไปยังไม่เชื่อกูหรอกล้อเล่น ดูเอาละกัน ไม่ได้เวอร์นะดูเอาดูเอาละกันครับอืมไม่โม้หรอก ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นด่าโกรธกูเตะ อยากเตะหน้ากูแล้วเนี่ยน้องๆเนี่ยกูว่า นี่ก็โดนไปครับเป็นไงเป็นไงครับดูดินี่ผมเล่นสองคนนะเนี่ย ถ้าเราหลบ damage ได้แล้วอะไรเงี้ยแล้วคือยังไงเราก็ดูดิดูมันยิงดิเห็นไหม เนี่ยเห็นปะพอรู้สึกว่ามันจะหลุดระยะของเราแล้วนะครับผมจะพยายามเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเพิ่มอีกเม็ดหนึ่งเพื่อที่จะให้มันติด slow นานขึ้นนะครับหรือว่าติด slow แบบเดินออกได้ยากขึ้นนะครับผมจะพยายามเปลี่ยนนะในกรณีที่เราเล่นจนแบบเออเรานิ้วไวแล้วนะครับวิธีฝึกก็ไม่ยากครับเล่นบ่อยๆแล้วก็พยายามเปลี่ยนกระสุนเล่นเรื่อยๆเปลี่ยนกระสุนเรื่อยๆแล้วก็ฝึกเอาใน fight อะครับช็อตนี้เอ้ยสามเหลืองเว้ยสองเหลืองดีกว่าเอ้ยหรือว่าสามฟ้าให้เพื่อนสักสองนัดแล้วเราค่อยเปลี่ยนเป็นม่วงๆอะไรอย่างนี้คือมันต้องฝึกไปในตัวเลยนะครับไม่ใช่แบบยังแบบไม่ทำทำไม่ได้ก็จะไม่ทำมันต้องฝึกไปเลยในในแต่ละครั้งที่เราเล่นนะครับ เนี่ยครับเห็นไหม เราก็ฟาร์มต่อไปนะครับผมฟาร์มไปกันป้อมไปฟาร์มไปกันป้อมไปวนอยู่อย่างเงี้ยแหละครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะรวยเองนะครับเพราะว่าเกมนี้ผมสามารถดึงทรัพยากรแบบ creep lane ของเพื่อนอะมาไว้ที่ผมได้ครับเพราะว่าตัวละครเพื่อนเรามันเป็นแบบกึ่ง sup กึ่งแท้งให้เรานะครับแบบเขาไม่มี damage ในการแบกผมเลยแบบจะดึงทรัพยากรทั้งแบบเกือบถ้าทั้งหมดได้ก็ผมก็จะมาดึงไว้ที่ผม damage ผมถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพราะว่าผมสามารถแบบเกมนี้ผมดึงทรัพยากรของเพื่อนมาเยอะผมเลยแบบมันต้องแบกอะเกมนี้คือมันต้องเล่นแบกอะผมก็เลยดึงมาใช้นะครับผมแต่ก็เป็นไปทางในการที่ชนะก็ถือว่าไม่แย่นะครับ เห็นไหม ดูดิดูดิ สามสี่นัดพอครับ โคตรเวอร์อ้าวมั่วซั่วมั่วซั่วมั่วซั่วหรอ มั่วซั่วหรอ อ้าวเป็นไงรอดไปได้ยังไงวะนี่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 ดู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 ช็อตนี้ครับเป็นไงที่ผมบอก สามฟ้ามีประโยชน์ตรงประเภทเมื่อกี้นะครับไม่ชัดใช่ไหมกอกลับไปนะคนตัดต่อให้คนตัดต่อกอกลับไปกอกลับไปช็อตเมื่อกี้แบบ slow motion ช้าๆให้เขาหน่อย แน่ เป็นไง โคตรแรงเป็นไงถ้าสามฟ้าใช้ประมาณนี้ครับตอนนี้ทอนนะถ้าในกรณีแบบนี้ถ้าคือผมไม่ไปโยนหรือว่าแบบ dash เข้าไปมั่วซั่วคือเกมนี้โอกาสแพ้ค่อนข้างจะจะศูนย์เลยครับถ้าผมไม่โยนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้นะครับ damage ผมอะยิงใส่ใครก็ สองถึงสาม นัดตายถ้าไม่ใช่ตัวแทงนะครับก็พวกกาลีพวกเดลแฟตพวกเอลสุอะไรพวกเนี้ย สองถึงสาม นัดตายแน่นอนนะครับเพราะว่าผมมีดาบแดงแล้วนะดูช็อตนี้นะครับดูนะดูชัดๆช้าๆอันนี้แบบผมไม่คิดว่ามันแรงขนาดนี้ด้วยซ้ำดูถ้าผม dash ยิงมันตายแล้ว คือผมไม่คิดว่ามันแรงขนาดนี้ผมกะจะแค่ตัดตอดหยอกๆเพราะว่าผมรู้อยู่แล้วไงมันก็ ulti แต่คือแบบตัดตอดพอจะเอาป้อมอะไรอย่างเงี้ยช็อตนี้ก็ไม่ได้คิดคิดไม่ถึง อุ้ยสามแปดเข้าหัว เนี่ยในกรณีจะทำแบบนี้นะครับผมจะทำแบบผมเนี่ยอ่าเนี่ยว่า creep มันจะเดินมาผมจะแบบ dash ยิง ในกรณีนี้ควรบอก support หรือว่าถ้าเล่นกับเพื่อนให้เพื่อนรอกดล้างของล้างให้เราครับอ่าถ้าถ้ามันมาพร้อม creep เราดู timing เป็นว่าดู creep มันจะมาชนแล้วพอดีจริงๆครับ แล้วถ้าเขาอยากจะสู้อ่ะเรายิงประมาณ สองถึงสาม นัด สี่ นัดก็ได้สี่นัดดีกว่า สองถึงสาม นัดมันจะเวอร์ไป สี่ นัด สาม ฟ้ายิงใส่ป้อมแล้วถ้ามันกระจายโดนหมดในวงล้อมตรงนั้นนะ ตายแล้วแต่เราต้องให้เพื่อนล้างให้เรานะครับ เราถึงจะสามารถยิง สามถึงสี่ นัดครบ ผมถึงบอกไงว่าให้เพื่อนน่ะรอล้างให้เราไว้ด้วย อันนี้ผมก็เห็นปะพอช็อตอย่างนี้เดี๋ยวผมย้อนกลับไปให้ดูนิดนึง อ่า มาดูช็อตนี้ต่อนะครับเนี่ยเห็นไหม พอเรารู้สึกว่าระยะเราไม่ถึงเห็นไหมเรายิงป้อมครับตอดป้อมไปเห็นไหมกาลีตาย เรารู้สึกว่าระยะเราไปไม่ทันไปไม่ถึงแล้วครับ เราใช้สามฟ้าต่อ damage ได้ครับ ในกรณีที่แบบเราเล่นจนเก่งแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับ Thorn นะครับผมอันนี้ก็ rank ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ดาวนะครับ ไม่ได้แบบ rank ต่ำมากขนาดนั้นนะครับผมอ่าเป็นไง เหรียญเงิน carry ได้เหรียญเงินนะครับ ดู damage ครับน้อนๆดู damage นะครับน้อนๆทอนผมเป็นไงอู้ damage หกสิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับผมโอ้โหโคตรจะเยอะนะครับผมไม่เยอะได้ยังไงล่ะมึงเอา creep lane ของเพื่อนไปเกือบหมดเลยอืมก็อย่างที่บอกนะครับที่ผมสามารถดึงทรัพยากรของเพื่อนมาอย่างนี้เพราะว่าตัวละครเพื่อนมันค่อนข้างที่จะไปทางแบกไม่ได้ แล้วก็แบบหนักมาที่ให้ผมแบก ผมก็เลยรีบดึงทรัพยากรของเพื่อนรีบๆแบบรีบรวยอะครับผมเพราะว่าถ้าสมมติว่าผมไปรวยเท่าฝั่งเขาอะผมจะสู้เขายากครับเพราะว่าเขาก็มีเงินเหมือนกันอะ get ปะการที่เรารวยไวกว่า เราสามารถทำเกมได้ไวแล้วก็ทำ damage ได้ได้แบบได้เวอร์กว่าอะไรเงี้ยมันจะทำให้แบบเราสามารถจบเกมได้ไวแต่ในกรณีนี้ถ้าเราทำแบบนั้นเราควรรีบจบเกมนะครับผมกรณีฮีโร่เราเป็นแบบนี้นะครับแบบมีตัวแบกแค่หนึ่งตัวฝั่งเขาอะฝั่งเนี้ยถ้าเป็นแบบเนี้ยฝั่งเขาอะครับถ้า late game จริงๆนะครับแบบ late เงินเท่านะครับตัวละครผมก็จะไม่สามารถทำได้แบบนี้นะครับเพราะว่าแบบเงินเขาตามมาแล้วของเขาถึงเหมือนกันอะผมก็จะโดนเขาประมาณแบบเอลสุซูมนัดหนึ่งสองนัดแล้วก็แฟดโดนมาต่อยผมก็ตายแล้วถูกปะผมเลยรีบจบเกมนะครับในกรณีถ้าเราแบบเป็นตัวแบกแบบนี้แล้วเราแบบเอาเงินเพื่อนมาเยอะเราควรปิดเกมให้เพื่อนให้ไวที่สุดนะครับผมอันนี้ก็เป็นวิธีการเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับใครที่แบบสามทางว่ะเฮียสามทางก่อนเพื่อนอะไรเงี้ยอืมแล้วมึงก็จะแพ้เองครับเจอกันคลิปหน้า